สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟ bitcoin นะครับ แล้วก็ มีเทียบ dominance ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ XRP ที่ต้องมาเตือนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ในโซนอันตรายมากๆนะครับ แล้วก็อีกเหรียญจะเป็น Doge นะครับ ก็เอามากาวกันนะครับเนาะก็วันนี้ก็มาอยู่ที่กราฟอ่า bitcoin นะครับ แล้วก็ Ethereum แล้วก็ Doge แล้วก็ dominance นะครับ ซึ่งมันมาเอามาเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าเออทุนมันเริ่มไหลออกจากเหรียญเล็กนะครับ เหรียญ BTC Ethereum Doge นะครับ ไหลออกมาพร้อมๆกันกับ Dominance เลยนะครับ แล้วก็ราคามันก็เริ่มเหมือนกับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สองพันสิบเก้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เดือนนี้นะครับ มันเริ่มมีทุนไหลออกพร้อมๆกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าราคานะครับ มันเริ่มไหลออกมาพร้อมกันทุกๆทุกๆอ่า ทุกๆแก๊งนะครับ ทั้งทั้งไอ้ Market Cap BTC นะครับ แล้วก็ Ethereum BTC นะครับ ซึ่งถ้าไปดู BTC นะตอนนั้นนะครับ หนึ่ง กรกฎาคมเราจะเห็นว่ามันจบรอบใหญ่นะครับ ส่วนแท่งเนี้ยนะครับเนี่ยสองคู่เนี่ยนะครับ ก็เป็น Tweezer Top นะครับ ที่ได้พูดคุยกันไปเมื่อวันศุกร์หรือวันเสาร์น่าจะจำไม่ได้นะนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอามาหยิบ เอามาหยิบมาย้ำกันอีกทีนึงเนาะปัจจุบันก็ไม่ไม่ต่างกันเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย dominance เนี่ย มีโอกาสนะครับที่มันจะไหลลงไปก่อนเหมือนกับว่า รอบนี้ที่มันปั่นกันขึ้นมาอาจจะเป็นการจบรอบสั้นนะครับ จบรอบรอบสั้นเพื่อทำอ่าอ่าทำจุดสูงสุดของเหรียญเล็กๆนะครับเนี่ยมันเคยลงมาเสร็จแล้วก็กลับขึ้นนะครับเหรียญเล็กๆก็ โดยเฉพาะดอท นะครับอ่า altcoin season นะครับเนาะก็อาจจะมาหลังจากจบรอบในการอ่า ในการไหลออกของทุนการทำกำไรต่างๆนะครับ ซึ่งที่มันขึ้นมามันก็ขึ้นมาจาก อ่าหมื่นเก้าหมื่นหกหมื่นห้านะครับ จนถึงเจ็ดหมื่นถือว่าสูงมากๆนะสำหรับ BTC นะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดมีการจบรอบกันจริงๆนะครับ ทุนมันก็จะไหลออกไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยนะครับ มันจะช้อนเหรียญเล็กๆนะครับ แต่ในอดีตที่เหรียญเล็กขึ้นได้หนักๆ เพราะว่า เหรียญพวกนี้มันยังไม่เกิดเลยนะครับ เนียหรือ เอ ดี เอ โอ พี อะไรพวกนี้มันยังไม่เกิดนะครับในอดีตเนาะถ้าใครเคยเทรด ในยุค สี่ห้า ปีก่อนก็จะรู้ว่ามันมีแค่แค่ไม่กี่เหรียญนะ อย่างเช่น XRP บี เอ็น บี บี เอ็น บี ห้า ดอลสิบ ดอล สิบ สิบสอง ดอล <laughs> นะครับ Ethereum ตอนนั้น แปดสิบ นะครับ ซึ่ง แปดสิบ ดอลนะ ซึ่ง มีแต่ BTC กับ ตอนนั้นมันมันมันเล่นเหรียญอะไรกัน ส่วนใหญ่ก็ BTC นะครับ BTC XRP นะ นะก็เทรดขายกันไปเล็กๆน้อยๆเมื่อก่อน volume มันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ พอเหรียญพอทุนมันไหลเข้าตลาดมันมันมันปั๊มขึ้นมากระจุยกระจายนะครับ แล้วมันก็ค้างอยู่ข้างบนเห็นไหมนะครับสถิติแต่โด ไอ้ dominance มันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าถ้าเกิดอ่ามันเป็นมุมมองอย่างที่ผมคาดการณ์นะครับ อันนี้ก็ ต้องรอดูนะครับ คือถ้ามันไหลออกแบบในอดีตนะครับ มันก็จะพากันลงทั้งหมดนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วเหรียญเล็กก็จะพุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นเป็น altcoin season นะครับ แล้วก็ BTC ก็อาจจะขึ้นตามมันไปด้วย นะครับ ส่วน Dominance อาจจะสุดแถวนี้แล้วลงต่อ ถ้ามันสุดแถวโซนเส้น downtrend ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ทั้ง สาม ครั้งเนี่ยนะครับ ครั้งที่ สี่ อยู่ตรงนี้แล้วมันลงแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ย ทุนมันไหลออกเรื่อยๆเนี่ยแต่พวกเหรียญเล็กๆคริปโตอะไรเนี่ยขึ้นไปหมดเลยนะครับ เท่าว่ามันส่งสัญญาณการจบรอบใหญ่รอไว้แล้วนะครับถึงตอนนั้นก็ตัวใครตัวมันถูกต้องไหม นะครับ ก็อันนี้ก็เอามาเทียบให้ดูมันเป็นกราฟระดับเดือนนะ ซึ่งอ่ามันไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายเนาะเพราะว่าในอดีตนะครับ อย่างเช่น Ethereum นะครับเนี่ย วันวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งเก้ามันก็ไหลออกเสร็จเนี่ยพอมันไหลออกเสร็จเนี่ย dominance ลงต่อนะครับเนี่ย dominance ลงต่อเลยนะครับนี่มกรามาลงต่อจนถึงพฤษภาเลยนะครับ แต่ว่าอ่า Ethereum เนี่ย พฤษภาพฤษภาเนี่ยมันขึ้นกันไปโน่นเลยอ่ะ สี่พันห้าร้อย เลยนะครับ ซึ่งมันไหลต่อไปเรื่อยๆนะก็ต้องดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมผม แต่ผมก็จะมีมุมมองให้ติดตามกันในหน้างานอีกอีกอีกนานหน่อยนะครับ ยังไม่ถึงตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาลองนะครับเนาะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะ buy กันนะก็ยังอยู่ในหน้า sell กันอยู่ อันนี้ก็เอามาเตือนไว้ล่วงหน้าเนาะเอามากาวไว้ก่อน ซึ่งมันจะเกิดขึ้น ปีไหน ปีนี้นะครับเนาะเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงยัง confirm ไม่ได้ดูหน้างานนะ เพราะว่าอันนี้มันลงกันเป็นปีเหมือนกันนะนะครับ จาก หนึ่งเก้ากรกฎาคมหนึ่งเก้า ไปจนถึงโน่นเลยหนึ่งหนึ่งกันยาสองศูนย์นู่นนะนะครับนะแต่แต่เหรียญมันจบแถวแถว มีนาสองหนึ่งหรือเปล่า ประมาณเมษา นะครับ ประมาณนี่ลงประมาณ หนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเดือนอะในอดีต นะครับ ลงประมาณเก้าเดือนอะนะก็เป็นปีเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูกันตามหน้างานนะเนาะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับ มุมมองที่ผมดูนะนะครับ อันนี้มุมมองส่วนตัวจริงๆแหละก็คือเราเอามาเทียบสถิติเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรที่จะชัดเจนได้ขนาดนั้นนะครับเนาะเพราะว่าเราก็ยังหาทิศทางกันต่อไปนะครับสำหรับ มุมมองของ BTC ก็เอาเข้ามาในกราฟเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูตรง week ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งจะเอามาเตือนพรุ่งนี้มันจะปิด week ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับของ พรุ่งนี้นะครับที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับนะเจ็ดโมงเช้าแท่งใหม่จะมาแท่งเก่าจะปิดนะครับ ซึ่งแท่ง week เนี่ยตั้งแต่มันขึ้น new high นะครับเจ็ด เจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสามเจ็ดเก้าสี่นะครับเจ็ดสามเจ็ดเก้าสี่นะครับนะสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับนะออกบ่อยๆนะครับเนาะก็แท่งนี้นะครับมันทิ้งไส้นะครับแต่มันไม่ได้ปิดต่ำกว่าหกสี่หกแปดนะครับแต่มันทิ้งไส้ แท่ง retest ก็ทิ้งไส้นะครับก็ประมาณห้าสัปดาห์ได้ประมาณ ใช้เวลาในการทุบ ทุบต่อเนื่องทิ้งไส้แบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนึ่งเลยก็คือขาใหญ่มันเทนะครับ มุมมองก็คือมันเหมือนกับแสดงถึงการจบรอบนะครับคล้ายๆกับว่าเทเอากำไรกันแล้วนะแล้วแรงซื้อมันลดน้อยลงก็คือสาเหตุที่มันลดอ่ามุมมองที่มองว่ามันลดน้อยลงก็มันไม่มีแรงซื้อเข้ามา มันไม่ได้นิวไฮต่อเนื่องนะครับเท่าว่าขาใหญ่เริ่มถอยแล้วนะครับขาใหญ่ไหนไม่รู้นะครับนะแต่ผมพูดไว้ก่อนก็คือมันมันเริ่มเทนะเราเห็นจังหวะเทขนาดเนี้ยมันไม่ใช่เทน้อยๆนะ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย เทมา เท่าไหร่ หกหมื่นสี่พัน นะครับอันนี้กลับขึ้นไป หกหมื่นเก้าพัน เทมาอีกที หกหมื่น นะครับกลับขึ้นไป เจ็ดหมื่นสองพัน นะเทมาอีกที หกหมื่น นี่คือการเทต่อเนื่องมาเลยนะนะครับแต่ไม่ไม่ไม่สามารถทำนิวไฮได้ นะแล้วเราไปมองว่าแนวรับตรงนี้แข็งนะครับ อันนี้ก็อีกอีกหนึ่งมุมมองนะครับแต่ว่าในเรื่องของการปิดวีคนะมันไม่เคยปิดต่ำกว่า หกสี่หกแปด ในราคานี้มันคือราคาฟิโบนะครับนะที่ผมเคยทำฐานไว้ใหญ่ๆนะสามารถย้อนหลังดูคลิปย้อนหลังได้นะครับคือถ้ามันมาปิดในนี้เรื่องเรื่องใหญ่นะครับไม่ปิดก็เรื่องใหญ่ไม่ปิดมันก็ขึ้นเทสข้างบนอย่างเงี้ยเนี่ย หลายๆรอบแล้วแต่รอบเนี้ยนะ อ่าไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ เอ่อประมาณ เจ็ด แปดเก้าสิบประมาณสิบชั่วโมงอ่ะนะครับที่มันจะปิดแท่งเนี้ยนะมันจะกลับขึ้น หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ทันไหมอีกประมาณพันกว่าแต้มนะครับมันจะหนีทันไหมนะครับเนาะก็ต้องมาดูกันต้องมาลุ้นกันเนาะถ้าหนีไม่ถ้าหนีทันเนี่ยมีโอกาสเทส หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง อีกรอบหนึ่งนะซึ่ง เจ็ดหมื่น ผมยังไม่ดูยังไม่ดูนะครับก็มองว่า เจ็ดหมื่น หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง ก็อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ว่ากันหน้างานถ้ามันถ้ามันปิดสูงกว่า หกหมื่นสี่พัน นะ หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด แต่ถ้ามันปิดต่ำกว่าเนี่ยเออโอเคได้เปรียบละเดี๋ยวลงไปเรื่อยๆตั้งแต่มันส่งสัญญาณไอ้ ไอ้อะไรนะ สัญญาณของแท่งไอ้ Hanging Man นะครับเนี่ยแล้วแท่งนี้เป็นแท่งพิสูจน์ละชัดเจนเลยนะครับแล้วลงต่อเนื่องเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับยิ่งเดือนมันก็ทรงนี้แล้วนะครับมันมันค่อนข้างจะชัดเจน นะส่วนใหญ่เนี่ยเนี่ยปิดเสมอกันคือเดือนนี้จะปิดวันที่ วันที่ เดือนต่อไปมันเป็นพฤษภา sell in May นะครับ นี่หนึ่งพฤษภา มันน่าจะปิดประมาณ ชี้ก่อน หนึ่งพฤษภา ก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้า สามสิบ ชี้ก่อนนะครับ ประมาณตีสามของวันที่หนึ่งพฤษภานะครับนะก็คือถ้าเดือนมันมันกลับเจ็ดหมื่นคือมันหนีไปเจ็ดหมื่นสอง เจ็ดหมื่นสาม ไม่ไม่น่าจะทันนะครับเนาะมันไม่น่าจะมีอะไรในสองวันนี้นะหรือเปล่านะครับคือมันไม่น่าจะมีอะไรในสองวันนี้นะคือก็คือเห็นมันเงียบๆนะครับแล้วก็ในฝั่งของอ่า อี ที เอฟ มันก็เทมาต่อเนื่องนะนะครับมันก็เทมาต่อเนื่องแล้วมันเกิดสัญญาณแบบนี้มันหนีไม่ทันเนี่ยมันเป็นการจบรอบใหญ่นะเราดูนะ tweezer top หรือเปล่าเออ tweezer top นะนี่ นะครับ แท่งปิดนะครับสมงเสมอกันเลยนะครับเป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง confirm ในการวาง downtrend นะนะเนี่ย มันมีจุดใหญ่ๆแล้วมันเป็นแบบระยะเดือนด้วยมันค่อนข้างจะชัดเจนอ่ะมันเลยไม่ซื้อต่อหรือเปล่านะครับนะรายใหญ่เลยไม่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 ซื้อต่อหรือเปล่าเพราะช่วงนี้เห็นพฤติกรรมมันแปลกๆมันเริ่มเทแล้วเริ่มหยุดช้อนแล้วนะซึ่งพอมันหยุดช้อนมันมันก็เริ่มทำกราฟสะดวกเนาะเพราะหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยใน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 การทำกราฟก็คือทุนที่ไม่สามารถจินตนาการได้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามหาศาลแค่ไหนมันจะโผล่เข้ามาในตลาดนะในมุมมองผมนะก็คือหนึ่งมันก็เกินเกินเป้าเกินราคาอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องวุ่นไปจับพอเราใส่ เอส แอล ไงนะครับเนี่ยมันก็ปัญหาแต่พอมันเงียบๆไปมันเล่นสบาย นะครับก็เดี๋ยวไปไปว่ากันหน้างานเนาะแท่งเดือนกับแท่งวีคนะครับก็มาลุ้นกันว่ามันจะปิดต่ำกว่าหกสี่หกแปดแปดได้ไหมถ้าหลุดถ้าหลุดปิดหลุดแบบนี้นะครับโอกาสที่จะหลุด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด มีสูงมากนะครับนะซึ่งมันเป็นลิฟต์นะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยเป็นลิฟต์ทั้งนั้นเลยนะนึกถึงตอนลงด้วยนะครับ นึกถึงตอนลงด้วยเดี๋ยวก็ไปดูในเรื่องของ เช็ค อาร์ เอส ไอ ก่อนนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ ทรงมันตัดกันลงไปแล้วนะครับสำหรับช่องก็อย่างที่วิเคราะห์ไปเมื่อวันศุกร์เนาะวันศุกร์ตอนเย็นนะครับ มันก็ไม่ไม่ไม่กลับมันไม่กลับเลยมันต่ำกว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ วีคต่ำกว่าหกสิบเจ็ดต่ำกว่าเจ็ดสิบแล้วตอนนี้มันหกสิบเจ็ดแล้วนะครับคือดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตัว เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ ล่าสุดของวีคเนี่ยมันอยู่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าลากลงมาอีกนิดนึงเนี่ยประมาณ พัน สองพัน จุด มันตัดกันลงแน่นอนนะ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย สถิติยังค้างอยู่ข้างบนปัจจุบันอยู่ หกหมื่นสามพัน นะครับถ้าลงอีกก็มีมีสิทธิ์ตัดลงนะครับแล้วก็ไปเทส สี่หมื่น เนี่ยนะในระยะวีคนะครับในระยะวีคก็ ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะหลายเดือนอยู่เหมือนกันที่จะลงมานะครับ ซึ่งเป็นการ test เอ็ม เอ เนาะก็นี่นะครับเป็นการ test เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับนะอันนี้ใช้เวลากี่ week นะครับ นับไปดูเนาะก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับเนี่ย สองถึงสาม เดือนใน test เส้น เอ็ม เอ อันนี้เส้น เอ็ม เอ ในอดีตอยู่ประมาณ เอ็ม เอ ห้าสิบอ่ะอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับ แต่ลงไปถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ต้องอมองมองไว้ว่าอาจจะเกิด panic อะไรต่างๆ อาจจะลึกกว่านั้นเนี่ยถ้ามันเป็นในเรื่องของ เอ็ม เอ นะ ถ้าเกิดไม่ผิดคาดอะไรก็น่าจะประมาณนี้นะครับที่มุมมองผมนะนะครับ ก็ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่มีอะไรนะครับ Tweezer Top เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับ ยิ่ง อาร์ เอส ไอ เดือนนะครับ ก็ ต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับเนาะก็จากที่ขึ้น overbought ไป เจ็ดสิบ กว่าเนี่ย เจ็ดสิบ เท่าไหร่ เจ็ดสิบหก นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันดูตรงไหน อ่าประมาณ เจ็ดสิบหก เกือบ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วตัดลงมาต่ำกว่า overbought ละประมาณ หกสิบแปด นะครับเนาะก็ลองต้องรอดูนะ ก็แดงชัดเจนนะครับ เดือนเมษายนนะครับเนาะแดงชัดเจนเลยแล้วเดี๋ยว sell in May นะ มีพฤษภาแดงๆไหม ตามหาตามหามีเอตามหาเดือนห้าสีแดงนะครับ ไม่มีนะ นี่ไอ้ชัดแจ๋วเลยนะ อันนี้ tweezer top นะครับ อันนี้ sell in May ชัดแจ๋วเลยนะครับ อันนี้มันสองปีที่แล้ว อันนี้มันสี่ปีแล้วไอ้ปีสองสี่อันนี้ปีสองสองนะครับ sell in May ทั้งแท่งจากเท่าไหร่เนี่ยสี่หมื่นนะครับ ลงไปถึงสองหมื่นห้านะครับ มันไม่ใช่เล่นๆเลย นะครับ อันนี้ก็พฤษภานะครับ นะนี่ก็ เกือบๆนะ ก็มองมองเป็น tweezer top ได้ไหม นะครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปดแปดร้อยห้าหมื่นเจ็ด เจ็ดร้อยก็ห่างกันพันเดียวนะครับ ถ้าเป็นแท่งเดือนก็พอพอสูสีได้นะ ก็ถือว่าเป็น tweezer top นิดนึงนะนะ นะครับ แต่แต่พฤษภาก็นี่นะครับ หกหมื่นนะครับ ลงมาสองหมื่นเก้านะครับนะแท่งเดือนนะครับ มีอีกไหมพฤษภา อ่าพฤษภาเขียวมีแท่งเดียวที่เคยเห็น นะครับ พฤษภาเขียว สองแท่งนะครับ พฤษภาเขียวมีสองแท่ง นะครับ แต่จังหวะมันไม่ได้กันนะครับ ก็ต้องว่ากันไปต่อไปนะครับ ก็ดูตามหน้าเนาะก็ไปดูในกราฟเลยแล้วกันนะครับ นี่ อ่าก็งงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำกราฟใหม่ไม่ซ้ำสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะทำไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ นะครับ ก็มุมมองผมในวันนี้ก็คือหนึ่งเลย BTC มันไม่หลุดนะครับ มันไม่หลุด uptrend นะครับ อ่ะมันชนที่ตำแหน่งสามในอดีตแล้วก็ขึ้นมาสี่นะครับ แล้วก็ลงมาในจุดนี้นะแถวแถวหกหนึ่งเก้าเก้าสองไม่ยอมหลุดนะครับ หนีขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้มีแรงซื้อที่อ่าหวือหวาอะไรเหมือนในช่วงที่มันมา test uptrend แรกนะ ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วมันหนีไปก็นู่นเลย หกหมื่นเจ็ดพัน แต่รอบนี้มัน test แค่อ่าหกหมื่นหนึ่งอ่าประมาณหกหมื่น หกหมื่นสอง นะครับ แล้วก็หนีไปประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับ ขึ้นประมาณ สองพัน ก็ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนาะได้ไหมนะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มันไม่เยอะเลยอะนะมันไม่ได้หนีเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันไม่หวือหวาแล้วก็เดี๋ยวถ้ามองดูนะครับ จุดหลุดตอนนี้ก็ยกมาเป็นหกจุดหลุดฟิโบนะไม่ใช่ uptrend นะครับ ก็ยกมาเป็น หกหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเก้า นะ จุดแนวรับที่ถ้าเอาไม่อยู่นะครับ หลุดจุดนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุด uptrend ใหญ่ ซึ่ง uptrend ตัวนี้นะครับ ลากมาจากโน่นเลยนะครับ จากเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นแปดพัน นะครับ ลากมาจาก สามหมื่นแปดพัน นะ ซึ่งอ่ามันหลุด uptrend แรกเนี่ยแถวแถวหกหมื่นแปดร้อยนะครับ ซึ่งเออหกหมื่นแปดพัน นะครับ เนี่ยมันหลุดมาแล้วนะครับ ซึ่ง uptrend ที่สองที่ผมวางก็คือตรงจุดที่มัน rebound ห้าหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็มาวางไว้เป็น uptrend ที่สองนะครับเนาะเส้น uptrend ตรงนี้ ถ้าเกิดหลุดตรงนี้อีกก็อ่าบรรลัยนะครับเนาะ ก็ จุดหลุดจริงๆเนี่ยต่ำกว่าหกหนึ่งเก้าเก้าสองก็น่าจะเห็นผลแล้วนะครับเนาะเพราะมันมันเอาไม่อยู่ละหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับสามครั้ง ถ้าครั้งที่สี่ก็เรียบร้อย ห้าหมื่นสามพันนะครับ ก็จะเป็นสถานีต่อไป นะครับ ลบก่อน ถ้าไปดูแนวต้านสำคัญนะครับ จุดผิดทรงนะครับ จุดจุดผิดทรงนะครับ คือเขาเรียกว่าจุดแยกย้ายเนาะนะก็คือแยกย้ายไปดูหน้าหน้ากราฟใหม่ก็ถ้าเป็นสาย เอส แอล ก็คือทับมือรอรอกราฟมันเปิดนะครับ ก็ไปแก้เกมกันใหม่ สาย เอส แอล สั้นนะ ก็ จุดผิดทรงก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ ก็คือมากกว่านั้นก็ มันก็น่าจะผิดทรงไปแล้ว ถูกต้องไหม แต่ถ้ามันไม่เยอะกว่า หกหมื่นห้าพันสามร้อย ก็ยังอยู่ในในทรงกราฟเดิมนะครับ ที่ยัง โฟกัส sell อยู่นะครับ ในมุมมองผมยังโฟกัส sell นะครับ ก็ ตำแหน่งแนวต้านสำคัญก็คือ หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด นะครับส่วนแนวต้านแนวต้านก่อนผิดทรงก็จะไปประมาณ หกหมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ ซึ่งไม่น่าเกินนี้คือผิดทรงก็คือเกินเกินนี้ไปละนะครับ ถ้าเกินนี้ไปไหนนะครับ ก็ ถ้าเกินนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับน่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น ได้ ซึ่งมันมันไม่น่าถึงขนาดนั้นเผลอๆอาจจะประมาณ หกหมื่นหกพัน นะครับก็ว่ากันไปหน้างานเนาะซึ่งถ้าผิดทรงก็ต้องรออย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะครับเนาะรอให้กราฟเปิดก่อนนะครับก็มุมมองก็ยัง sell ต่อไป long ไม่คุ้มนะครับถ้า long เอ็ม เอ็ม ลองคิดดูว่าเราจะไปออกตรงไหนถึงจะได้กำไร ถ้าถ้าอยากได้กำไรแบบสั้นๆเราก็ overtrade ไปแล้วถูกต้องไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติ long แบบอ่าไม่ oversize โน่นต้องไปออก แปดหมื่นประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะถึงจะกำไรนะแต่ถ้ามุมมองก็คือเป็นรอ S ดีกว่านิ่มๆนะครับเดี๋ยวถ้ามันลงมันก็ลงต่อมันยังมีโอกาสได้ สองสามหมื่นนะครับเนาะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนอีกทีนึงนะคือผมส่วนตัวก็คือไม่ overtrade อยู่แล้วนะครับ นะในมุมมองสาย future นะ แต่ถ้าเป็น spot ก็ยังไม่ถึงเวลารับของส่วนแนวแนวรับสำคัญนะนะเดี๋ยวดูหน้างานประมาณ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหก นะครับที่จะมุมมองแชร์มุมมองตรงนี้เผื่อจะมีการ buy long สั้นนะครับเพื่อไป test จุดสำคัญประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับนะก็เดี๋ยวดูหน้างานแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้แหละสำหรับ BTC นะครับก็ไปต่อที่เหรียญ อ่า XRP เลยที่จะเตือนนะครับ XRP เลยตอนนี้ BTC ก็ทรงๆแถว หกหมื่นสามพันห้าร้อย เนาะก็ XRP นะครับ คือเหรียญเล็กๆพวกนี้นะครับผมทำมุมมองแชร์ในห้องสนับสนุนนะครับเป็นห้อง วี ไอ พี Discord นะครับเนาะก็วันนี้ก็เอามาแจกกันประมาณสองเหรียญก็คือไม่ได้แจกหรอกก็คือเอามาเตือนนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสลงหนักนะแต่ผมไม่แนะนำให้ให้มาเอสตามนะเพราะว่าอ่ามันแล้วแต่แผนใครแผนมันเนาะเพราะว่าบางคนไม่มีจุด stop loss นะครับไม่ไม่มีการกำหนดไซส์แล้วถ้ามันผิดทางเดี๋ยวพวกนี้มันแรงนะครับก็ในอดีตนะครับนะ uptrend เล็กนะครับก่อนที่จะวิ่งหูหลับตับไหมนะครับสำหรับ XRP อ่ะ ก่อนจะลงมันต้องทรงก่อนนะครับนะเนี่ยทรงทรงเสียนะครับนะประมาณเนี้ยก็คือมันหลุดอ่ะ อันนี้มันก็หลุดอ่ะนะครับนะแล้วมันมาจ่อตรงนี้มันไม่เด้งนะครับแล้วก็พอเราเทียบสถานการณ์ณปัจจุบัน BTC มันมันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นตอนนี้นะครับนะถ้ามันขึ้นตอนนี้ไอ้นี้มันยังเด้งแบบหนีตัวรอดแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยหนีตัวรอดแต่เราดูทรงแล้วแบบ XRP มันไม่เอาอ่าวอะไรเลยนะครับนะเพื่อนบ้านเขาขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมันมันทำทรงแบบนี้นะแล้วมันมันเทก่อนนะเราจะเห็นนะว่า XRP มันเคยแอบเทแบบนี้หลายครั้งมากนะถ้าเราไม่มาเปิดดูแต่เราถ้าเรามาลองนะ มันก็อันตรายด้วยเนาะเพราะช่วงจังหวะที่มันเทมันหนักมากๆนะทะลุ เอส แอล กันว่าเล่นก็คือมันแอบเทแบบหนักๆแล้วมันขึ้นแบบใหญ่ๆเลยแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นผมเอามาเตือนก่อนเพราะว่าเท่าที่เราเคยทำคลิป XRP มาเนาะเบรกตรงนี้ค่อยซื้อนะเบรกตรงนี้ค่อยค่อย short ต้องไหมฮะค่อย sell ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ตรงหน้า sell นะครับนะ ก็คือถ้ามันจะหนีไปได้ก็ ก็ให้มันพุ่งมาเราก็ เอส แอล ไป ดีกว่าเราไม่ได้ลุ้นเนี่ย ถ้ามุมมองอย่างนั้นนะแต่ว่ามันเสี่ยงมากบอกเลยว่ามันเสี่ยงมากแต่ในมุมมอง S เนี่ย <laughs> ถ้ามันซ้ำรอยกับบรรลัยนะครับซึ่งมันอาจจะลงได้ถึง ศูนย์จุดสองหก เลย สำหรับ XRP นะเรามันไม่ได้ลงนานนะมันลงแป๊บเดียวมันวิ่งขึ้นนะเพราะว่าสถิติ ผมไม่รู้ว่าถ้ามันเทมาถึงขนาดนี้คนจะช้อนกันเยอะขนาดเพราะมันเป็นจุดก้นหม้อ ในอดีตนะตั้งแต่ปีสองสองนะครับอันนี้ก็ถ้านับถอยหลังไปก็โน่นแหละ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ปีสองศูนย์แล้วนะครับเราก็ต้องติดตามเหรียญนี้แบบใกล้ชิดเหมือนกันนะในมุมมองผมนะ แล้วก็ไม่มีอะไร XRP ก็ประมาณนี้แหละนะครับซึ่ง ยังไม่มีการปั๊มอะไรเลยนะครับในช่วงนี้ ก็ไปดูที่เหรียญหมาบ้างนะครับเงียบไปเลยนะอีลอนมันไปปั่นอะไรเหรียญ G เหรียญตัว G อ่ะ G เหรียญก๊อกก๊อกแก๊กอะไรสักอย่าง ก็สำหรับมุมมองเหรียญหมานะครับซึ่ง ผมเคยทำไว้นานมากเลยก็คือให้ ที พี ที่ ศูนย์จุดสองสาม เพราะมันจะเสียเวลามากนะครับเพราะว่าถ้ามันเข้าไม่ได้ มันลงมาพักมันลงมาทำฐานแน่นอนลงมาเก็บใหม่นะครับมันก็ชนจริงๆถูกต้องไหมถ้าใครติดตามเหรียญดอทนะก็คือตั้งแต่นานมาแล้วนะแล้ว ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองศูนย์สาม เนี่ยเป็นจุด เอส เอส วี พี ในห้อง Signal ด้วยนะครับก็ยังไม่เห็นใครเคลมเลยนะนะครับคือจุดนี้ก็คือ S ลงมาตั้งแต่ ช่วงที่มันชน retest นะครับ retest ชนเกาะ Fibo หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือมันหลุดเข้าหกสิบสองเนี่ยแล้วขึ้น test ทีนี้ลงมาที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำทียืนนะเพื่อนๆดูมันเป็นมันพยายามปิดที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่ปิดต่ำนะครับแต่ถ้า วันสองวันเนี้ย BTC มันปิดหลุดมาไอตัวนี้มันก็หลุดได้เหมือนกันเพราะมันปิดต่ำเนี่ยมันจะลงมาเริ่มที่ฐานฐานก่อนที่มันจะหลุด break ขึ้น breakout break กรอบขึ้นไป นะครับ break downtrend แล้วกันเนาะประมาณนี้ละ เนี่ย เนี่ยมันก็อาจจะมา retest ตรง ตรงที่มันมันมันมุดกรอบขึ้นไปนะครับ แถวแถว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับก็คือในมุมมองผมคิดว่านะครับถ้ามันไม่เทต่อนะครับมันอาจจะมา retest แถวนี้แล้วเพื่อขึ้นใหญ่ ซึ่งตัวนี้ผมกล่าวถึงรอบนี้เผลอๆปีนี้ได้เห็นหนึ่งดอลนะครับอันนี้เดานะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องเชื่ออะไรมากคือกาวล้วนๆนะครับคือถ้ามันไม่หลุดต่ำกว่าหนึ่งดอลเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยเราได้เห็นหนึ่งดอลนะแต่ถ้ามันหลุด ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันก็ไปไหนไม่ได้ไกลก็คือเหรียญเนี้ยถ้ามองเผินๆถ้าอ่า มุมของทุนใหญ่ที่มันจะแอบปั๊มอ่ะมันมองว่าไอ้ตัวนี้มันมัน มันชัดเจนว่ามันคือมันมันไม่ได้ลงหนักมันไม่ได้ลงไปมากกว่านี้ก็คือต่ำ มี เอส แอล ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ กูรอดแล้วอะไรประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เงี้ยนะเราก็มีสิทธิ์ลุ้นไปกับมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราก็อยู่ที่ตำแหน่งหรือว่าอยู่ที่ใครจะสะสมเหรียญผมว่ามันไม่ได้เล่นยากอะไรก็มีวิธีแบ่งทุนมีวิธีเหลือทุนไว้ช้อนดอยให้ให้หลุดดอยเขาเรียกเหลือทุนไว้ ไว้อ่าไว้ซ่อมดอยนะครับนะก็มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาด นะครับก็ พยายามมี เอส แอล จุดขาดจุดตัดขาดทุนไว้นะครับเนาะก็ต้องว่ากันหน้างานนะครับซึ่งเหรียญนี้ผมกาวไว้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิโบใหญ่ก็คือ ศูนย์จุดเก้าสองสี่สี่หก นะครับเนาะก็ยอด high เดิมเลย เกือบอ่า new high นิดนึงนะนะครับก็อาจจะประมาณ high ถึง new high นะครับยอด high เดิมเนาะก็ถ้ามันไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มีลุ้นจริงๆนะครับเหรียญเนี้ยผมผมก็ ส่วนตัวผมก็ชอบมาเป็นพิเศษอยู่แล้วนะถึงแม้อีลอนมันไม่ปั๊มมันไม่ปั่นมันไม่มันไม่ออกมาทวิตเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ผมไม่สนใจมันละนะครับก็เอาตามมุมมองกราฟว่านะครับนะมันไม่ได้มันไม่ได้เศร้าหรอกเหรียญเนี้ยนะครับคือระยะยาวมันค่อนข้างตอบแทนคุ้มนะในในสาย spot ที่สะสมเหรียญดอทนะครับเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับซึ่งในมุมมองผมก็ เอามาแชร์ให้นะครับเนาะถ้าถูกใจก็คอมเมนต์บอกหนึ่งใต้คลิปแล้วกันเนาะนะครับนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับหรือว่าถ้ามีอะไรที่ผมพิมพ์ยากๆอธิบายยากๆในเพจ fibo99 ผมก็จะมาทำคลิปให้เนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้สวัสดีครับ